หนาววันหลังต้องซื้อพัดลมที่มันมีไอน้ำ
ควรเอาพัดลมมา
เดี๋ยวพี่กี้ต้องจอดตรงนี้แน่เลย
ควรเอาพัดลมมาเป่าฮูกอะ
พี่ธรรมาต้องโดนรถชนแน่เลยน่าสงสารกับคันนี้
ฮูกกระเดอ
จะโดนรถพี่ซันนี่ชนล้มตุ้ม
มันขึ้นแล้ววะ
ไม่หลบ ก็ชนพี่ธรรมาไปเลย ชนพี่ธรรมาค่ะ
เดี๋ยวว่าจะดึงเอมาด้วยอะ
ได้เลย จุ๊บปลวก สวัสดีทีมปลวก หรือเรียกแบบ original ว่าอีปลวก
จะมีหรือเปล่า เอาพัดลมอีกตัวมา
ชื่อนี้เราได้กันได้
ไม่ได้เอาพัดลมลงมา
มันเท่มากเลยทีมปลวก สวัสดีนะจ๊ะพวกเจ้า ก็วันนี้น้องเอมมา
น้องเอมอีก
โปรโมทคอนเสิร์ต AF Reunion We Fun มันเฟิร์มซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ 6 มิถุนายนนี้ ตอนนี้พวกเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นพูดถูกไหม
ถูกถูก
ถูกต้อง ก็ขอบคุณทีมปลวกมาก ๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ทั้งเอ็มทั้งน้ำเลยนะครับผม บ๊ายบาย
นานสุดนะออกไปนะ
น่ารักมาก คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อะไร158
3158
อ้าวน้ำบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเลย
ไม่มีใครทำไมเราเล่นไม่เนียนเลยเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อไงไม่มีใครเชื่อ
โธ่
ไม่เคยเห็นจี้ส่งแล้วแต่ว่ามันติดคนอื่นไงพี่ก็เลยถ่ายใหม่
3817
อะไร
วันนี้หวยออกเหรอพี่ ออกอะไรดีนะโทรถามหวยแป๊บ ฮัลโหลหวย
หวยขึ้นเลยวะ
หวย ฮัลโหลหวย
หวยออกอะไรหวย ออกยังหวยอย่างเงี้ยเหรอ
หวยจะออกอะไรหวย
เดี๋ยว
หวยหวย
เดี๋ยว
หวย
พูดอย่าพูด
ทำไมอ่ะ
หยุดมาแล้วเพี้ยนอ้วน
ไม่มีใครคิดเลยอะแอน
เอ็งคิดว่าล่ะ
Only you
เอาจริงคนคิดคนแรกเนี่ย
พี่พูดเหรอ
คนแรก คือบอกว่าอย่าพูดเลยเอ็มเดี๋ยวจะผิด
รู้มันเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวเขารอ
ฮัลโหลหวย หวยยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
เมื่อกี้พูดอะไร
ทะเบียนรถทะเบียนอะไรนะ
3155
ไม่ใช่เมื่อกี้เลยบอก3158 57 31
8761ใช่ไหม
อะไรนะ
3157
8761
8761
8761 แล้วทะเบียนรถนั่นแหละ31
7513อ๋อรถพี่นทิว ไฮ สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
หนาวร้อนตกรอบ
วันนี้คึกคักดีจังเลยไม่ทำงานกัน
ตกรอบ
ไม่ออกหมดแล้วไม่รู้
ไม่ตกมาหาเอ็มตกรอบตกรอบ
ตกรอบตกรอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่เปิ้ล
ไป
เราอยู่
ได้
เฮ้ยแล้วเขาจะทำยังไงเนี่ย
เลย
อ๋อเจาะมาแล้ว เหมือนไอ้ปวกเลย
ยืดเลย
รสชาติเป็นไง โอไหม
เฮ้ยอร่อยนะเนี่ย
ต้องข้ามไปซื้อ
มันเป็นถุงแบบนี้เองอ่ะ
เอระวังมันแตก ไม่เคยกินไง
เขามาตามนะรู้เปล่า
คนนั้นเหรอ
ขอบคุณครับ
น้ำเหมือนกัน
อะไรเอ่ย
น้ำสตรอเบอรี่
กำลังร้อนเลย กล้องนี่ถ่ายง่ายกว่าเยอะเลยเนอะ
เออ อยากเห็นรูปที่เอมถ่ายอ่ะ
เบอร์อย่าไปเห็น
เฮ้ย แต่ว่า
เบอร์ละเอียด
เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยว
พี่ฮูก็ถ่ายเบอร์เลนนั้นอ่ะ พี่ฮูก็ถ่ายเบอร์
ก็ตอนแรกพี่บุ๊กไม่บอก trick อะเนอะ trick trick มันมี trick ก่อน
เบอร์ละเอียดเดี๋ยวนี้ชัดเล่า ไม่ได้
ใช่ ถ่ายน้องแยมใหม่ดิ
มันเบลอแบบ
ถ่ายน้องแยมใหม่ดิ
เบลอรุ่มเลยอะ
เบอร์ละเอียด
ไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวไปขอฝึกสัก2 เดือน
มันเรียกว่าเลนอะไรพี่ฮู
เป็นมือหมุน
มันต้องมีชื่อดีกว่านั้นพี่ฮู
มันเป็น manual ไง
เลน manual
อ๋อเลน manual
เนี่ยฮะ มึงไปเล่นตรงนู้นไหมแอน เล่นกับ
เป็นอะไรนะ
อะไรนะเลนอะไรนะ
อะไรนะ
บอกว่า manual บอกเป็นเลนเกิน
ฮะ
มันแมนไงมันเป็น girl เป็น girl
มึงไปอยู่ไหนน้ำเป็นน้ำน้ำลงแล้ว
รายการอะไรอ่ะ
ยู
YouTube อ๋อเว็บเพลงใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ใช่
เอ้าพี่ฮู
อะไร
ถือว่าคุ้น
ก็บอกว่า
โปรโมทละครเว็บเพลงเออโปรโมทละครเว็บเพลง
ให้ไหม
ถุง
เออ
พี่เขาอยู่ไหน
พรุ่งนี้จะไม่ลืมนะพี่จำได้พรุ่งนี้พี่นะต้องไลน์มาบอก
ให้ฉันเตือนใช่ไหมคะ
ไม่รู้พี่อุ้มจะไม่ไปเรา
แชมพูเหรอ
ไปด้วย
พรุ่งนี้พี่อุ้มเคยกินได้
มาแล้วนี่ล้างหัวไม่จางเนี่ย
จะบอกว่าที่ซื้อไปวัน
ไหน
โอ้ยพี่ไม่ครึ่งแล้ว
สีอะไรอ่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหนูว่ามันไม่ใช่แชมพูหรือรังแค
มือสั่น
อะไรอ่ะ
เห็บ เห็บ
แต่ว่าข้าวก็ไม่ใช่หรอก
อะไรเอ่ย
คงไม่ได้ข้าวหรอกเพราะน้องเอมยังไม่
ไม่ได้ทานเลย
เอมไม่กินข้าว
เพิ่งตื่นมาเนี่ย
ขอตัวเต็มรูปหนึ่ง เองตัวเต็มรูปหนึ่ง
อะไรนะ
ถ่ายรูปตัวเต็มเอาของวางจะเอาทำ
ไม่
standee
อ๋อเออลืม
ต้องไปยืนบนบันไดอ่ะ ต้องไปยืนบนบันไดปะ
ถ้าเก่ง
ต้องเงาหมด
น้องจะไม่ทำเลย
ไม่
ไม่มันเอาไปตัดอยู่แล้ว
ให้พี่เปิ้ลถ่ายเลย
ท่าจิ้มตูดอะเอง
โอ๊ยเขินอะ
ท่าจิ้มตูดอะ
ถ้าอะไรจิ้มตูด
ท่าอย่างเงี้ย
ถ้าอะไรนะ
พี่ตามติดไม้
เออทำ standee ต้องท่านี้แหละ
แล้วก็จะยังไง
ได้ไหม
จำได้ใช่ตัวนี้ซื้อที่ งานของมันมางานภูฟ้า
แอปเปิลด้วยแอปเปิล
งานอะไรนะ
ตอนงานภูฟ้า
จำไม่ได้
ตอนนั้นแบบเหมือนแบบหยิบอยู่ในร้านไง แล้วใส่ออกมาแบบ ใส่ออกมาเดินนั่นอะ
ให้พี่เปิ้ลหักคนเดียว พอแล้วหนูเขินละ
เอพี่ของหนูเช่นกัน
อะไรนะ แอน
เขารักเอม
แต่เขาไม่รักแอนนะ
แล้วแต่เอมเขารัก
เครียด
น้ำก็ไม่รักแอน แล้วใครรักแอนดีล่ะไม่มีใครรักแอนเลย
บ้าไป
เอมรักใคร
เอมรักใคร
เอม
เอมรักทุกคน
รักเอมไหม
พี่ธรรมารักเอมไหม
รักรักรัก
ตอบ
ผู้จัดการส่วนตัว
ใช่
รักง่ายรักรักรัก
พี่ธรรมาบอกรักเขาด้วยแหละทุกคนตบมือ
ตายหาแล้วมึงบอก ยกปิดไฟเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมพูดไม่เพราะตายอะไรเมื่อกี้
ตายหา
ตายห่าน ตายห่านห่านอยู่ดีก็ตาย ตายห่าน ตายเป็ด ไม่จริงทำไมหรอตรงนี้ไปตัดผมยัง
นี่คือตัดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อตอนแรกมันยาว
อันนี้คือการเล็มแบบว่าบอกช่างว่าเอาออก
นิดหน่อย
ลงมาแล้ว
ฉันยังไม่เห็นความแตกต่างเลยน้ำดูนะว่าไม่ไกลที่เดินมา
1538
513
งั้นเดี๋ยวเขาเข้าไปเลยนะ จะได้ไปถ่ายฝั่งนู้นต่อบ๊ายบาย
ไฟมันดับมันดับมันดับ
อันเนี้ยนะ
เย็นไฟมันดับ
ฝั่งนู้นดับ
แล้วทำงานยังไงอ่ะ
นี้ก็ดับก็ได้
นี้ก็ดับดับหมดอ่ะ
น่าจะดับหมด
ดับหมด
กลับบ้าน บ้านใกล้สบายเลย
แถวนี้ของกินเยอะมาก
แถวไหน
ซอยเนี้ย
เหรอมีอะไรมั่ง
ของกินโคตรเยอะ
เมื่อเช้าแม่ปลุกเร็วมากเลยอ่ะ
กินสเต็ก
ตกใจ
นี่ก็งงทำไมปลุกแต่
ปลุก 9:30
อันนั้นคือเร็ว
เร็วมากแม่ไปหาหมอใช่ป่ะแล้วแม่ให้พี่เขาขึ้นมาปลุก
นี่เร็วแล้ว
พี่เร็วแล้วเหรอเอม พี่9:30
พักหมดเลยนะ
นี่ก็ตกใจทำไมปลุกน้องเอมเร็วจัง
ด้วยความสงสัยก็เลยโทรหาแม่ แม่บอกว่าบ่ายโมงนะลูก ผิดพลาดเลย
จริงๆไป
ก็เลยได้นอนต่อถึง
ตามผิด
เนี่ยค่ะ
11 โมง ตื่นได้กี่โมงคะ
เอาไปมาแล้ว
เอมเข้าไปได้แล้วมั้ง
เอ็มเขาถ่ายรูปกันเปล่า เขาถ่ายรูปกันรีบเข้าไปเร็ว
ได้เลย สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมาก ที่ AI ยังไม่มาเลยอ่ะ
เขาถ่ายรูปไปแล้วนะ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันครับผม
บ๊ายบาย
เจอกัน
ไปไป
เราต้องการ
เอ็ม
พี่ดิวตกรอบสวยๆไม่ทันใครสักคนไว้ มานี่มากับอีกคนหนึ่งอ่ะ
เจอกันเจอกัน
เอมรีบเข้าไปเขาไปแล้วเขาจะไปกันแล้ว
แจกันแจกัน